สวัสดียามเช้า ครับชาวโลก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ นะครับยี่ที่ที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเช้าวันนี้ก็ อยู่ที่ นะครับถนนบายพาสนะครับบายพาสที่ห้วยตะขอ อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็ มาจอดแบบ นะข้างบนนะครับเป็นถนนที่ใช้สำหรับข้ามมิตรภาพนะครับ เป็นถนนตัดใหม่ที่ตัดข้ามถนนมิตรภาพ ผู้ไม่เคยหลับไหล นะเช้าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ รถก็จะ ช่วงเช้าๆนะตีสี่ตีสามนี่ก็ ไม่เยอะนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ตัดใหม่แล้วก็การจราจรก็ เบาบางนะครับนานๆมาทีสำหรับ ในยามวิกาลนะครับ ก็ เช้านี้มาก็จะมาด้วย นะครับน้ำเต้าหู้นะครับเมื่อเช้าก็แวะที่ตลาดที่บ้านนะครับที่กุจิก ก็ ซื้อจับจ่ายในเรื่องของ ปลาท่องโก ร้อนๆแล้วก็ น้ำเต้าหู้ อุ่นๆนะวันนี้ก็พกชามานะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะกิน น้ำเต้าหู้ อืมมันเป็นอะไรที่เข้ากันดีนะครับ ก็จะมีน้ำเต้าหู้ก็ถุงห้าบาท ปลาท่องโกก็ตกตัวละ อ่าเขาทำตัวเล็กๆนะครับก็ตัวละ นี่เป็นตัวละบาท นะปัจจุบันนี้ก็คือปลาท่องโกนี่ก็ เช้านี้ซื้อมาสิบบาท น้ำเต้าหู้ถุงละ ห้าบาทสองถุงก็สิบบาทก็ยี่สิบบาท นะสำหรับเช้านี้ สบายสบายท้อง นะครับตื่นเช้ามาก็หา สิ่งดีๆใส่ตัวนะครับก็พวก น้ำเต้าหู้เช้าๆนะผมว่าดื่มแล้วดีนะดีน้ำเต้าหู้ นะเพราะว่ามันทำมาจากธัญพืชพวก นะถั่วเหลืองพวกเนี้ย ก็จะดีต่อสุขภาพ ก็ระวังนิดนึงครับจอดรถในกรณีที่นะ ข้างทาง นะกลางวัน หรือกลางคืน สิ่งหนึ่งที่ควรจะ เปิดทิ้งไว้ก็คือในเรื่องของไฟนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมาก นะอันนี้ มันเป็นการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนในกรณีที่ว่ารถเรามีปัญหา เราจะจอดข้างทางหรือจะจอดทำธุระอะไรเนี่ยหนึ่งก็คือไฟหรี่ในกรณีกลางคืน การบอกสัญญาณก็คือไฟเลี้ยวนะหรือไฟผ่าหมากกรณีรถที่ หรือไฟฉุกเฉินนั่นแหละนะในกรณีที่ รถมีอุบัติเหตุหรือประสบ ปัญหาหรือรถเสีย นั่นในข้อกฎหมายนะก็ควรระวังนะครับเพราะว่าถ้าเราจอดแบบปิดไฟแล้วทีนี้ กรณีที่ มี ยานพาหนะขับมาแล้วเรา ไม่เปิดสัญญาณไม่มีการบอกทางไม่มีกลวยนะครับมีกลวยถ้ามีกลวยติดรถไปก็ดีนะครับ ก็เป็นการ เราจะมีปัญหาในเรื่องระบบไฟเสียปั๊บเนี่ยเราก็กลวยวาง นะแล้วก็มีสัญญาณที่มันสะท้อนแสงอะไรก็แล้วแต่ที่มัน มันบอกได้ว่า รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้างหลังวันนี้มีมีเรื่องของการสะท้อนแสงนี่ก็เปิดไฟหรี่แล้วก็ มีกรวยบอก นะเพราะฉะนี้ ในส่วนตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญ ก็ กฎหมายบางอย่างรู้ไว้ใช่ว่านะครับ มันก็เป็นประโยชน์นะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆปั๊บจะทำให้เราผิดนะ ในกรณีที่จอดรถกลางคืนถ้าเราไม่เปิดไฟหรี่บอก ให้ระยะทางที่ไกล คือในกรณีบางทีรถมอเตอร์ไซค์นะครับขับมาแบบเนี้ย ชนตูดเราปั๊บเนี่ย นะอันนี้เราไม่เปิดสัญญาณไฟนี่ก็คือผิดนะ อันนี้ก็ข้อข้อ ควรระวังนะที่ควรจะรู้ในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะนะครับหลายหลายอย่างนะก็เรื่องของ อขับรถตาม พวกรถสิบล้อใหญ่ๆที่เราไม่สามารถที่จะมองทางได้นะ นะ แต่ผมบอกเลยนะว่า สำหรับรถสิบล้อเนี่ยผมบอกเลยว่า เขามีมารยาทนะ ถ้าเราขับตามเขาดีๆอะไรดีๆเนี่ย กรณีด้านหน้าเนี่ย สมมติเป็นทางสองเลนถูกป่ะสวนกันเนี่ย นะเราสังเกตสัญญาณจาก รถสิบล้อนะก็จะมีหลายอย่างนะก็คือหนึ่งก็คือ ถ้าถนนว่างครับเนี่ยเขาก็จะตบไฟเลี้ยวซ้ายให้ บอกทางให้เราก็ขึ้นได้ อันนี้คือที่เคยเจอนะในส่วนของสิบล้อเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ มีมารยาทนะแล้วก็เขาก็จะบอกทางบอกอะไรแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องที่เราข้อสังเกตดีๆนะ ก็คือกรณีขับรถสวนมา แล้วมีด่านเขาก็จะมีสัญญาณเตือนพวกพรรคพวกเขานะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพรรคพวกเขาว่าข้างหน้าระวังนะมีด่านมีอะไรพวกนี้ เขาก็ตบไฟหน้าใส่มาจากฝั่งนู้นเขาจะสวนมาก็จะตบไฟหน้า ข้างหน้าระวังนะใคร ที่ มีอะไรผิดกฎหมายแต่จริงๆถ้าเราไม่ ทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะครับไม่ ทำอะไรผิดกฎหมายนะผมว่าด่านตรงไหนเราก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ผิดเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ และส่วนใหญ่จะเป็นคือ คนที่ผิดกฎหมายนะเขาก็จะพยายามที่จะมีการเช็คด่านมีการอะไรพวกนี้ ถ้าเรา ไม่เป็นก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า ถ้าเราถูกเขาจะมาทำอะไรเราได้ถูกไหม ก็นี่ก็ รถก็เริ่ม มี การสัญจรนะครับถ้าช่วงเริ่มตั้งแต่ตีห้าก็อย่างที่ว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วจะนั่งอยู่ข้างล่างอันนี้ก็จะขึ้นมาชมบรรยากาศข้างบน ก็ นะ รถรถก็จะเริ่มเห็นไหมเริ่มหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นแล้วก็ได้สายหน่อยก็จะวิววาววิววาว คุยกันไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็จะมานั่งเช้าๆวันนี้จะมาพักผ่อนเพื่อ จะมาดื่มปัสไอ้ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะตอนเช้าวันอาทิตย์วันหยุด ตอนนี้ก็ไม่มีแผนแล้วครับว่าจะไป แห่งหนตำบลใด ตอนแรกว่าจะขึ้นเขานะขึ้นเขาเพื่อจะไป นะหาพี่ๆที่อยู่บนเขา ก็ ดูก่อนเพราะว่าวันนี้ก็เติมพลังงานเติมน้ำมันเพราะว่าเมื่อคืน เห็นเขาบอกว่า น้ำมันลงนะครับน้ำมันลงราคาก็คือสองรอบนะรอบที่แล้วก็รอบที่คืนที่ผ่านมาก็คือ น้ำมัน พลังงานนั่นแหละ ก็ ดีใจด้วยนะครับ น้ำมันลง อ่าก็จะมาคุยวันนี้ก็เช้าๆนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งนะที่ ตอนนี้นะที่โคราช ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ นะ ผลผลิต ที่ได้ราคาต่ำนะครับในส่วนของข้าวโพด นะข้าวโพด ข้าวโพดหวาน นะก็ผลพ่วงนะครับในเรื่องของ demand เนี่ย supply ก็คือความต้องการแล้วก็ การผลิต เนื่องจาก สองสาม ปีที่แล้วนะก่อนหน้านู้น นะเรามีปัญหาประสบเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้ง นะพื้นที่การเพาะปลูก น้อย นะผลผลิตที่ออกมาก็คือข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานที่เราต้มๆแล้วก็ขายกันนี่แหละฝักละสิบบาท สามฝักยี่สิบบางทีนะบางทีก็ อ่ามันก็ได้ราคาเนาะเพราะว่าถ้าพูดถึงข้าวโพด อ่าโลหนึ่งก็ได้ประมาณ สองถึงสามฝักนะ แต่ทีนี้ ด้วยข้าวโพดที่หักยังไม่แกะนะณปัจจุบันนี้ก็คือราคาตกต่ำมากนะที่โคราช เนื่องจากปีนี้ที่ผ่านมา depression เข้า น้ำในเขื่อนน้ำหลายๆเขื่อนเต็ม ปริมาณน้ำรอบๆอุดมสมบูรณ์ นะ เกษตรกร ปลูกข้าวโพดกันมหาศาล นะแล้วก็หลายๆภาค ทำให้ข้าวโพดที่โคราช ล้นตลาด นะจนเกินดีมานด์คือความต้องการเนี่ยเกินต้องการก็ทำให้ เกษตรกรถึงขั้น เอาข้าวโพดมาแจกนะครับ หักข้าวโพดมาแจกนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่า นะก็คือน่าน่าเป็นห่วงนะเกี่ยวกับเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตร ตกต่ำ ไม่ได้ราคา ก็เป็นอย่างว่าแหละครับในเรื่องของ เกิดจาก เกษตรกรนะครับ เขาเรียกอะไรนะเห่อตามกันนะ สมมติว่าปีที่แล้วข้าวโพดมันแพงถูกปะ ข้าวโพดแพงปั๊บเขาก็จะคิดเลยว่าข้าวโพดปีนี้แพง พอ พอถึงฤดูการผลิตปั๊บเขาก็จะปลูกข้าวโพด แล้วก็มีความคิดที่ตรงกันนะตรงกันแล้วก็ทำให้ข้าวโพดออกมาล้นตลาดในปีต่อไป นั่นในเมื่อความต้องการมันมีปริมาณจำกัด นะเท่านี้นะปีปีหนึ่งสมมติเนี่ยมีต้องการอยู่ประมาณเนี้ย แต่เราผลิตไม่พอปั๊บเนี่ยความต้องการมันน้อยเอ้ยความต้องการมันมากแต่ผลผลิตที่ออกมามันน้อย ราคามันก็ดีแน่นอน นะไม่ว่าจะเป็นของการส่งออกการผลิตที่ใช้ใน ประเทศเราหรือ จำหน่ายในประเทศนี่ไม่พอครับเนี่ยราคามันก็สูง แต่ณปัจจุบันข้าวโพดหรือแม้แต่เมื่อ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแตงโม นะเนื่องจากปีนี้น้ำดีดินดำน้ำชุ่ม นะทุกสารทุกสารทิศ น้ำเขื่อนเต็มนะก็ผลิตกันซะ เวอร์นะครับผมจะพาพูดจะพูดถึงคือเวอร์แหละ นะโอเวอร์ จนทำให้ความต้องการมัน นะ ระหว่างความต้องการผลิตมันต่างกันต่างกันมากนะครับ ก็ล้นตลาด ตอนนี้ก็คือในส่วนของทาง ผู้ว่าเนาะผู้ว่าก็เพิ่งมาใหม่นะครับเนื่องจากเพิ่ง ผู้ว่าเก่าก็ย้ายไปชัยภูมิแล้วก็ในส่วนของผู้ว่าใหม่มาก็เริ่ม มารับหน้าที่ตอนนี้ก็คือในเรื่องของการ ช่วยเกษตรกรนะครับในเรื่องของการ ช่วยซื้อ นะก็จะมีในส่วนของซื้อมาแล้วก็ไปแจกตามชาวบ้าน นะในส่วนของ ตัวผมเองก็ในส่วนของทางบริษัทก็คือช่วยเกษตรกรในเรื่องของ อ การรับมา เพื่อขายให้กับพนักงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอจะช่วยเกษตรกรในพี่น้องชาว โคราชเรานะครับก็คือ ในส่วนของรัฐก็ช่วยในส่วนหนึ่งก็คือตกประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนเอกชนส่วนอะไรนี้ก็จะมีการ ช่วยกันนะครับในเรื่องของการ พยุงราคาการรับซื้อสินค้าของเกษตรกร นะ ตอนนี้ก็ทางในตัว ทางบริษัทนี่ก็รับนะที่จะแต่ละวันก็มันก็ไม่ได้หมดนะพูดถึงว่ามันก็ได้ในส่วนส่วนหนึ่งที่พอจะบรรเทา แล้วก็ให้ราคาที่ค่อนข้างที่จะ เกษตรกรอยู่ได้ยิ้มได้ นะก็ขนกันมาเป็นรถแล้วแหละก็ประมาณหลายสิบตัน นะเป็น อันนี้ก็ อุดหนุนไปนะครับอุดหนุนเกษตรกรไปถึง สามสี่ร้อย โล นะก็ประมาณเกือบตันครึ่งตันนั่นแหละ ก็ช่วยๆนะครับเพราะว่าข้าวโพดหวานก็หวานจริงๆครับก็เอามาต้มมาอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็คือ อยู่ที่บ้านก็มีข้าวโพดนะครับข้าวโพด รับประทาน ตัวผมเองก็ชอบนะข้าวโพดเนี่ยเอามาก็คือถ้าพูดถึงว่าก็ต้มเสร็จปั๊บเนี่ยเอามา ปอกเม็ดแล้วก็ เอามาอบเนยนะครับอบเนย ใส่เนยใส่นมข้น นะใส่น้ำตาลแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบก็คือในข้าวโพดได้กินในส่วนนี้แต่ในส่วนข้าวโพดหวานเนี่ย หลังจากที่เอามาต้มแล้วก็ กินเปล่าๆนะไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรนะข้าวโพดเขาหวานอยู่แล้ว นะข้าวโพดหวานก็จะมีพันธุ์หวานพันธุ์อะไรเพราะในส่วนของทางบริษัทที่รับมาก็จะเป็น ข้าวโพดที่พันธุ์เกรดดีๆนะเพื่อให้พนักงานได้ ช่วยพี่น้องเกษตรกรโดยทางบริษัทก็ช่วยด้วยนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่ นะสังคมไทยนะสังคมไทยแล้วก็คนโคราชนะครับที่ ไม่ทิ้งกันนะครับยังรักกันก็ช่วยพยุงกันไปแล้วครับเพราะว่า คนละไม้ละมือนะครับ นะเงินมันไม่เยอะนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ทำให้เกษตรกรเขา ไม่ช้ำเยอะ อาจจะช้ำน้อยหน่อยก็คือเพราะว่าทุกอย่างต้องมีการลงทุน นะในเมื่อลงทุนเรียบร้อยแล้วก็ สิ่งที่ได้มานะมันก็ ไม่ได้ตามหลังหวังหวังมามาดังคาดหมายก็ ธรรมดานะก็ต้องช้ำ อันนี้แหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรของบ้านเราเนี่ยที่ไม่เคยเข็ด เดี๋ยวค่อยดูนะปีนี้ข้าวโพดราคาถูก พอข้าวโพดราคาถูกปีหน้า ก็ไม่ปลูกกันเข็ดครับเขาเรียกอะไรเข็ด อุ้ยปีแล้วก็โพดถูก ปลูกมาก็ไม่ ขายไม่ออก ปีหน้าก็หันไปปลูกอย่างอื่นเช่นมันเช่นอะไรเนี่ยปลูกจนล้นกันเนี่ยเนี่ยผมนึกบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ เกษตรกรนะผมบอกเลยว่า น่าจะคงพึงสังวรไว้ก็คือในเรื่องของการเชื่อบางส่วนในเครื่องเรื่องของรัฐนะ อ่าเขาจะมีเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดอะไรเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าในส่วนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะไม่มีน้ำไม่มีอะไรเนี่ยก็ยังทุลังนะดันทุลัง ปลูก แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องการแย่งน้ำนะใครที่อยู่ต้นน้ำใครที่อยู่ปลายน้ำนะทะเลาะกันเรื่องก็โอ้โหมันที่ลุงปรุงทางเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือความไม่เป็นระเบียบความไม่เป็น มืออาชีพนะก็ยังว่าเลยเนาะเกษตรกรเขาก็ค่อนข้างที่จะ ถ้ามองก็คือนะเขาก็ ปีหนึ่งเขาก็ต้องทำครั้งหนึ่งอะเนาะ แล้วเขาก็ต้อง สิ่งที่ได้มาคือในส่วนของรายได้ก็คือการทำนี่แหละการทำนาทำไร่ทำสวน เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของรัฐก็ต้อง นะ เริ่มนะมีการรณรงค์แล้วก็เข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปสอนเขา นะให้เขารู้ว่าสิ่งที่เนี่ยที่เขาไปเจออย่างปัจจุบันนี้ก็คืออะไร ผลพ่วงมาจากอะไรนะ นะเขาไม่รู้หรอกไอ้ demand คืออะไร supply คืออะไร เขารู้แต่ว่า ปีนี้ราคาข้าวโพดดี ปีหน้ากูจะปลูกมีเท่าไหร่จะปลูกให้หมดนะเขาจะมองตรงนี้นะในสิ่งที่ต้องบอกว่า ในส่วนของรัฐต้องต้องความเข้าใจแล้วก็ในเรื่องของการ สิ่งที่จะมาก็คือในเรื่องของน้ำในเรื่องของฤดูกาล นะ มันก็จะทำให้ ความต้องการที่ มีอยู่ กับสิ่งที่ผลิตมาออกมามันจะต้องสมดุลกันนะมันก็จะทำให้ โลกอยู่ได้ นะ เหมือนกันครับ นะในส่วนของ หลายๆที่นะผมว่าก็ความไม่พอดีนะความไม่พอดีของ สังคมนะมันก็ยังมีอยู่นะครับ เหลื่อมล้ำกันเรื่องอะไรพวกนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้เรา ต้องมานั่งขบคิดนะครับว่า ทุกวันนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็ต้องส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ การ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโควิดเหมือนกันนะครับก็เกิดจากความไม่ ซื่อสัตย์กับตัวเองความไม่เป็นระเบียบนะความ ละเลยนะในสิ่งที่ เป็นหน้าที่นะที่เราจะต้อง รับผิดชอบนะครับในเรื่องของต่อตัวเองต่อสังคม ต่อประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้น เช้านี้ก็ฝากไว้นะครับบนถนน บายพาสสายใหม่ห้วยตะขอนะครับปักธงชัย นะก็ วันอาทิตย์ นะ เราก็มานั่งหาความสุขได้นะครับตามที่ผมบอกนะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง นะค้นหาจนถึง ไกลแสนไกลนะครับ บางครั้งบางสิ่ง ความสุข มันอยู่แค่ปลายนิ้วสัมผัส อยู่บ้านเราก็มีความสุข อยู่ตรงไหนเราทำตัวให้มีความสุขมันก็มีความสุขนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลขนาดไหนไปไกลขนาดไหนถ้าทำตัวให้ไม่มีความสุข มันยังไงก็ไม่มีความสุข นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งซึมซับบรรยากาศ นะบนถนนสายบายพาส ห้วยตะขอนะ กับน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้กุดจิกนะครับน้ำเต้าหู้ที่บ้าน ใส่น้ำตาลหวานไปหน่อยนึง เพราะเป็นคนไม่ชอบกินหวาน นะก็เช้าๆนี่ก็จะมีรถอะรถรับส่งพนักงานรถอะไรพวกเนี้ย นะน้องๆเขาก็จะรู้สึกแปลกใจ นะ อีตาบ้านี่มานั่งทำอะไร เช้าๆมานั่งบ่นคนเดียวให้ใครฟัง มีความสุขครับผมมีความสุขที่ผมได้ทำ ผมมีความสุขที่ได้คุยกับคนทั้งโลก ทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะคุยกับเราไหม แต่เพียงแต่ว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก นะไม่จำเป็นว่า สิ่งตอบแทนที่จะรับจะเป็นอย่างไรเท่านั้นเพียงแต่ว่า ขอให้ชีวิตเรามีความสุข พอครับ สวัสดียามเช้าครับ